ถ้าพูดถึงศิลปินดาราเนี่ยนะสิ่งที่ทำให้พวกเขามีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานการร้องเพลงผลงานการแสดงแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปก็คือบรรดา
ใช่
FC แฟนคลับหรือว่าแม่ยกนี่แหละที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขานะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบรรดา FC เนี่ยเขาเป็นแรงใจแรงเชียร์คอยสนับสนุนดาราศิลปินที่เขาชื่นชอบไปด้วยทุกที่ทุกเวลาเลยวันนี้ค่ะเราก็เลยจะรวบรวมศิลปินนะคะที่บรรดาแม่ยกเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาจะมีใครกันบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
คนแรกที่เห็นอย่างชัดเจนก็ต้องหนุ่มดอยปากากยอนันอนันต์ที่สู้ชีวิตแบบสุดๆลงจากดอยหมู่บ้านแม่ตอคีจังหวัดตากเพื่อมาสานฝันของตัวเองและแอบหวังจะนำเงินรางวัลไปให้ครอบครัวโดยการมาประกวดร้องเพลงผ่านรายการรายการหนึ่งและฝันของเจ้าตัวก็สำเร็จเพราะสามารถคว้ารางวัลแชมป์ประจำซีซั่นนั้นไปครองหอบเงินรางวัลไปให้ครอบครัวได้สมดังหวัง และด้วยความน่ารักถ่อมตนใจบุญส่งผลให้หนุ่มดอยคนนี้กลายเป็นขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศไม่ว่าเขาจะหยิบจับทำอะไรเหล่าแม่ยกก็จะพากันยกพากันหอบเงินมาลัยน้ำใจไปส่งมอบให้ถึงที่กันตลอดค่ะและเงินจากมาลัยน้ำใจเหล่านั้นทำให้ชีวิตของเด็กดอยในอดีตที่ต้องปากกัดตีนถีบสามารถสร้างบ้านหลังงามบนยอดดอยให้ครอบครัวชาวดอยได้อยู่กันอย่างสุขสบายในวันนี้ค่ะ เช่นเดียวกับหมอลำหนุ่มเต้าหยองยุคนเดชปัดฉิมที่ชีวิตเปลี่ยนมีเงินมีบ้านให้ครอบครัวได้จากแม่ยกเหมือนกันเพราะในวัยเด็กหนุ่มน้อยคนนี้เขาลำบากพอสมควรค่ะไม่มีกินไม่มีเงินค่าขนมไปโรงเรียนแต่เจ้าตัวก็สู้ชีวิตหารายได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวโดยการมาเป็นแดนเซอร์ให้กับคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ก่อนจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นพระเอกหมอลำด้วยหน้าตาที่น่ารักบวกกับลีลาการแดนซ์ที่เด็ดดวงจัดเต็มจนได้ใจเหล่าแม่ยกไปครองทั่วทั้งประเทศได้มาลัยน้ำใจแต่ละทีจากเหล่าแม่ยกพอคุณเอ้ยท่วมคอกันไปเลยจนสามารถนำเงินเหล่านั้นไปปลดหนี้ให้กับครอบครัวซื้อที่ดินพลิกชีวิตสมาชิกในบ้านให้มีกินมีใช้อย่างสุขสบายกว่าที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเด้งเปลี่ยนชีวิตจริงๆค่ะคนนี้ ส่วนด้านนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาจิกโกบิ๊กอายสายอารมณ์ขวัญใจแม่ยกตรีชัยนรงค์ที่ผ่านบททดสอบสวรรค์เลือดตาแทบกระเด็นปากกัดตีนถีบอดทนพิสูจน์ตัวเองมาอย่างมากเช่นเดียวกันเพราะจากเด็กบ้านหนองนกเขาจังหวัดสระแก้วกว่าจะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์เจ้าตัวทั้งรับจ้างร้องเพลงเป็นเด็กเก็บชุดหางเครื่องได้ค่าจ้างแค่วันละ100 ถึง 300 บาทเท่านั้นเพื่อเอารายได้มาช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวตั้งแต่เด็กก่อนจะใช้ความชอบส่วนตัวนั้นก็คือการร้องเพลงมาเดินสายประกวดจนน้ำเสียงไปสะดุดหูครูสลาคุณวุฒิปลุกปั้นจนเป็นนักร้องโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ และความสามารถเสียงร้องบวกกับความขี้อ้อนก็ยังไปถูกอกถูกใจเหล่าแม่ยก ที่ไม่ว่าหนุ่มตรีจะไปร้องเพลงที่ไหนเมื่อไหร่ แม่ยกก็จะตามไปคล้องมาลัยติดแบงค์ตลอดเวลา จนมาลัยน้ำใจเหล่านี้ได้พลิกชีวิต เป็นนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตตรีชัยนรงค์ในทุกวันนี้ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเราอีกหนึ่งบุคคลกลุ่มใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเราช่วยเหลือให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นนะครับก็คือแฟนคลับที่อยากขอบคุณมากครับ6 ปีที่เดินมาด้วยกันขอบคุณทุกคนที่คอยจับมือตี คอยเป็นลมใต้ปีกให้กับตี
เห็นด้วยกับน้องตรีนะคะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็คือลมใต้ปีกนะคะคอยพยุงนะคะประคับประคองแล้วก็ทำให้ความฝันของหลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างค่ะ ใช่ ใช่แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากผลงานของพวกเขาแล้วก็ความมี่วินัยของตัวของพวกเขาเองด้วยเหมือนกันเนาะ
อืม ใช อืม ค่ะเอา